ครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ คำแรงมากครับพี่น้องครับจะพาพี่น้องเล่นว่าว กับบอจิเคนครับพี่น้องครับแล้วก็ บาว คู่เอกครับพี่น้องครับ หนึ่งสองสามไป ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วสวยงามพี่น้องครับ
เฮ้ย เฮ้ยต้นผลเย็น
โอ้ สนุกดังนี้ครับพี่น้องครับ โอ้นิ่งขนาดเลยวันนี้ เอาพี่น้องเอาเอากระเบียดกำลัง สักออกพี่น้องครับเอา
สักว่าวครับพี่น้องครับโอ้ยสักว่าวอีหลีเดียวแม่นสักเล่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอีกทิ้งเลยครับพี่น้องครับ
เสียงตะนูดังอึกอึกอยู่กับพี่น้องเอ้ย แดดลมลมตกก็มา
เราตรงรถตกเปาเขาเบียดก็
เออ
มา
พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าวครับ
เออ
ว่าวจุฬาครับพี่น้อง
โอ้สนุกดังนี้เนาะ
เสียงตะนูกำลังดังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เดี๋ยวดึงลงมาเรื่อยๆก่อน เออ
ตอนนี้อยู่ระดับสามสิบเมตรครับ ลมดีมื้อนี้ลมดีแห้ง
สามสิบเมตรลมลมดีเนาะอีกติ่งนี้เนาะ
อีกติ่งเลยมื้อนี้ ฟัง
โอ้เป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยดึงได้บ่ดึงได้บ่
เออถึงแน่อยู่
โอ้เออปล่อยไปเอาดึงไปสักหน่อยก่อนดึงไปสักหน่อยก่อน
เออ
โอ้ดังดีเนาะ
อันมันได้อยู่ระดับนี้ละ
อื
มันจึงอยู่เลยบัด
ม
อยู่แล้วอยู่เลย
อยู่แล้วอยู่เลยเนาะ
แมน
เอ้ยบอกเวียเราเยอะ
อยู่ระดับห้าสิบเมตรขึ้นไปจากแผ่นดินขึ้นไป
จังจังไม่เกาะ
อยู่สุญญากาศ
ห้าสิบเมตรไหมเนาะ
ห้าสิบเมตรขึ้นไปอยู่แท้แน่นอนอีกติ่งเลยละ
ไอ้ อยู่แท้แน่นอนอีกติ่งเลยครับพี่น้องครับ
ดูดนมจวดจวดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็มีน้ำตะระเมฆขาว
เอ้ย
ดูน้ำจวดๆไว้เนาะ
ดูดนมจวดจวดครับพี่น้องครับตอนนี้
อืม
สนุกกระดังละเด้อพี่น้องเอ้ย
ระดับตัวไหนครับบอกเวท
ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเมตรเนาะ
ห้าสิบเมตรขึ้นไปแล้ว
โอ้ยสั้นอีกติ่งเลยเนาะ
ตอนนี้สักลังสั้นอิงติงครับ อยู่ เมบแล้วเมบเลยตอนนี้ครับ
โอ
แต่ว่าก็ต่ำตัวนี้เพราะว่าแดดลมลมตกลมสิอยู่สูง
้ อยู่ร่มแล้วเนาะเลยเนาะอยู่ร่มแล้วเนาะ
คือสิอยู่ลมแล้วครับ แต่ว่ากันอยู่ไฟก็ตั้งหากเด้อแต่อยู่ไฟก็แม่ลูกอ่อนเด้อแต่ว่าตัวนี้อยู่ลม
อยู่ให้ต่างหาก อยู่ร่มแล้วเนาะ
<laughs> เอออยู่ลมนะครับ
อืม
ก็ทยอยปล่อยเสียออกไปน้อยๆเบิ่งระดับลมมันสิเป็นสั่นเป็นสั่นเด้อ
อืมโอ้ขึ้นเข้าได้ได้นิ่งได้ได้ตรงข้างเนาะ
ลมเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดา เออ เออ อันนี้มันเป็นลมเหนือเมฆ เออ
ลมยังเกาะ
ลมเหนือเมฆ
ลมเนื้อเมฆกันเนาะ
แมน
โอ
นี่ลมเหนือ้เมฆ
บอกก็เวจะได้ เอฟ ซี ถามว่าจะได้คือสอบสักตะวาวเถอะ
อู้ยสักวาวย่ำคำก็ขึ้นสัก <laughs> คนมักสักวาวเนาะเอ้ย
อืมตก
มักไปมักมันเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกก็เวทว่าสิปล่อยว่าวติดไฟนำเป็นบ่
แมนปกติใส่ใส่หลอดไฟครับ
ติดไฟ
เอ้ยเขาก็ว่าแต่
เดี๋ยวสิมีสิมีคลิปต่อไปเนาะ
โอ้ยบ่ได้ เขาก็ว่าแต่อัน อีหยัง มนุษย์ต่างดาวแล้วปล่อยยามคืน
ว่า คลิปหน้าบ่โควิดสิใส่
ใส่ใส่หลอดไฟเลยครับหลอดไฟเลยเออ
ใส่ใส่ไฟเนาะ เอาจังได๋ขึ้นลงจังซั่น
ว่ามันต้านลมบ่ได้
อืม
ลมมาเป็นก้อนเพราะว่าลมมันขึ้นเทิงล่ะ
บ่โควิดซักว่าบางทีพี่น้องโอ้ตั้งใจอีหลีครับพี่น้องครับ อืมเอาปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆ
เออ
โอ
นี่ต้องเฮ็ดลักษณะนี้
้ ทางนี้ลักษณะนี้แม่นบ่
แม่น บ่แม่นซักจักสี่ไหนก็ซักว่าซักเสียกเด้อ
ซักเสือกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวลักษณะว่าวมันขึ้นมันสิขึ้นเที่ยงระดับสี่สิบห้าองศาครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ
แท้เที่ยงแท้ละบัด บ่มีลงถ้าถ้าเหนือระดับขึ้นไปอีกบ่มีลงเลย ไปหอดตีสองพุ่นละ อะไรอยู่แล้ว
สวยก็อยู่อิงติงเลยบ่นี่
เอออยู่แล้ว
อยู่แถวบ่
เบิ้งเบิ้งเสือกเบิ้งเสือกกระหู
อยู่แถวบ่
นี่เห็นปะเห็นปะ
โอ้ดื้อขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ลักษณะนี่ เออ นี่แหละ ถ้ามันอยู่เสือกปนี้มันก็สิลงมาตานลมถ้ามันลมมันมันลวง
อื ม
ถ้าลมมันหมดมันก็สิลงมา
มันสิลงมาสู่ลมลงมาหาฐานลม
เออสิลงมาหาลมเองให้แต่เสือกตึง
อืม
แต่ว่าขันปล่อยย่านๆนี่มันสิเป็นจังสี่ นี่ครับปล่อยย่านๆมันสิเป็นจังสี่ เอาพ่อทำนี่พ่อทำนี่อยู่แล้ว
โอ้ ส่วนนี้ผู้อยู่เนาะอยู่ลมเนาะ
อยู่แล้ว
โอ้
นี่ลักษณะของการเล่นว่าว พ่อแม่ซักว่าวเป็นซื่อๆนี่
อื ม
มาอยากลอยแน่เข้ามาอยากลอย
โอ้สุดยอดสูง
นี่อยู่เออเนี่ย ป่านนี้ ถ้ามันตานลมบ่ได้มันก็สิลงมาหาลมเอง บ่ลงแต่ว่าก็ขึ้นระดับนี้บ่ลงเลยล่ะ
บ่ลงแท้แน่นอนแน่นอนนี่
อืมบ่ลงดอก
โอ
นิ่ง้
ยนิ่งแฮง
นิ่งเป็นนิ่งเลยล่ะ
นิ่งแฮงเนาะโอ
นิ่งเป็นนิ่งเลยล่ะ
้
เออ
นิ่งหลาย
เออบ่มีคนเฮ็ดดอกแถวนี้หายาก
มีแต่บ่คุยเฮ็ดผู้เดียว
เจ้าเจ้าหาหาเบิ่งบ่มีดอกแต่ก่อนมีแต่บากกันเล่าปล่อยแข่งกันทีละสองสามอัน
อืม โอ้
เดี๋ยวนี้มีแต่บาเจียดเด้อเฮ็ด
ป้าสนุกดังดีครับพี่น้องครับ
เนี่ย เนี่ย ลมมันสิมาเป็นกวาดลม
อื
นี่
ม
นี่คือคือลมมันอยู่แหละถ้าลมมันอยู่มันสินิ่งเออ
อยู่เนาะนิ่งนิ่งเนาะนิ่งนิ่งแฮง
มันสิไปคล้ายๆคือเครื่องบินนี่แหละ
โอ
มันสิตัน้ เออ
โอ้ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับ
คล้ายๆคือเครื่องบิน
อ๋อ
เออ
ดื้อไปเรื่อยๆครับดื้อไปเรื่อยๆอ๋อ
นี่ละแต่ว่าคันเป็นแบบนี้ลมแห้งก่อนลมมันมา
โอ้เจอลมใหญ่ครับพี่ เจอลมใหญ่อยู่นี่ เจอก้อนใหญ่มานี่
เออเจอก่อนยัง เดี๋ยว
โอ้ยสั่นครับเว้ย
อยู่ทำนั่นละแต่ให้อยู่ระดับนี้แต่คันคันจะต่ำกว่านี้ลง
แม่นบ่
บ่ยังเออ
ดึงลงมาอีกมั้ง
ฮะ
ดึงลงมาอีกมั้ง
บ่กระดึงลงมากก็เท่าขึ้นเลยแล้ว
โอ้ยสั่นคักว่ะ
ซ้ำนี่แล้วพอดีแล้วนี่
โอ้ยสั่นคักเว้ย
เนี่ยแหละ
สั่นคักโอ้พี่น้อง
<laughs> ว่าตอนนี้ได้เก้าสิบห้าองศาแล้วครับ
โอ้ยสั่นครับพี่น้องโอ้ยสั่นเนี่ย
<laughs> แปดสิบห้าองศาแล้ว
โอ้
พี่น้องหัวซักกระเทียมเด้อบาดนี้เด้อ
ย ถ้าลมตกนี่
<laughs>
ตกลมลมนี่เจ้
นี่นี่แต่ถือถือว่าลมมันได้ ถือว่าลมได้นี่มันลงมาตานลมแต่เบิ่งเด้อ
อืม
มันลงมาตานลมแล้วอ่ามาเกิดไปอีกแล้วบัดนี้ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วเออ
เอ อบอกเลย
<laughs> เอ้ย
มวน
บ่ลงจังไดก็บ่ลงกันกันปล่อยแบบนี้บ่ลงหรอก
โอ้โลกแท้แน่นอนเนาะ
อยู่เออ เนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นบ่
สูมือดีบ่สูมือดีบ่
นี่นี่ ก่อนลมมัน ปีกมันตาดเองมัน
สูมือดีบ่สูมือดีบ่บ่โควิด
ฮะ
มันสูมือดีบ่
มันบ่สู้แล้วเฮาที่สู่มัน
เออ <laughs>
<laughs> นี่ได้เฮาที่สู่มัน เนี่ยเห็นบ่นี่นี่เวลามันตาดนี่ เออเวลาลมมันมาสม่ำเสมอ มันก็สิขึ้นเสมอของมัน
อื ม
เออ
นิ่งเลยเนาะ
นิ่งแล้วนี่แต่เวลาลมมันสม่ำเสมอแต่ว่าลมใต้มันแปรปรวนเพราะว่ามันบัง
มันไปปวนอยู่แล้วมันบ่ทันคำวันไหน
มันบังอันมันบัง อันไม่บ้านเฮา มันก็ติดต้านขึ้นต้านลง
อืม
แบบนี้บ่ลงแต่อ่ะอยู่เลยเอออยู่ไปซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ยบ่าวโควิดขมักเขม้นนี่ดีครับพี่น้องเอาจริงเอาจังอีหลี
โอ้ยคนมักสักว่าวเนาะ
<laughs> คนมักสักว่า โอ้ พี่น้อง
เอ้ย
มึงในกันครับพี่น้องครับ
ดึกดึกดื่นดื่นนอนเบิดคืนบ่ได้รับตา
บี้
ย่ามเมื่อก่อยก็กลับมาสักว่าวคือเก่า
เว้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ซักแล้วก็ซักอีกเนาะ
ซักแล้วซักอีกครับซับซักสองก็บ่เป็นหยัง
เออ
ให้แต่ได้ซัก ฟังเสียงธนูเด้อพี่น้องเอ้ยโบราณโบราณของบ้านเฮา หีดเก่าของเดิมเฮาบ่มีได้ผู้เฒ่าผู้อูมันสั่งมันสอนมาไว้มันเฮ็ดให้
อืม
พาลูกพาหลานเล่น มาเฮาก็อนุรักษ์ไว้เด้ เล่นได้ตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้เฒ่า เรื่องซักว่าว หีดบ้านของเมืองแต่ก่อนแต่เก่า
ครับ
การเล่นว่าว
นี่คือที่ที่นี่วิธีวิถีอีสาน
วิถีของชาวบ้านมาเฮาแต่ก่อนผู้เฒ่า
วิถีชาวบ้านอีหลีเนาะ
บ่มีเวียกมีงานให้เด็กน้อยเบิ่ง หาใบตาลใบลานมาแล้วมาเฮ็ดว่าวให้เด็กน้อยเบิ่ง เปิดธนูไว้
โอ้ขึ้นสวยงามครับพี่น้องครับ เอออยู่นี่เราเจอร่มสวยงามครับพี่น้องครับ
อ๋อลมกำลังมาพอดี
โอ้ยดิ่งเลยครับพี่น้องครับ แน่นอนด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยสั้นคักเนาะท่านว่าโควิดเนาะ
เออ
อืม
ลมมา
ปล่อยเชือกขึ้นไปอีกก็ได้ปล่อยเชือกขึ้นไปอีกนิดหน่อยๆก็ได้
อ่ะถ้ามีละ
อยู่ได้เนาะอยู่ได้เนาะ
เอออยู่ได้แล้ว
โอ้ยสนุกกระดังดีครับพี่น้อง
อ๋อสัตว์ตอนนี้อยู่เก้าสิบองศาแล้วพี่น้องครับ
โอ้ มันสิบ่ตกใส่ห้องบ่เดี๋ยวคือสับเก้าสิบองศาเลยเด้นี่โอ้คือมันคือเป็นคือตรงกันเด้อ หือสิบ่ตกก็สิบ่ตกซักของเฮาบ่มันคือเป็นจังซี่ หือบ่โควิด มันสิ
อ่ายกระดับให้ครับ
อืม
เออยกระดับให้
เออยกระดับขึ้นไปอีกแน่ๆ
ตามเออ ลงระดับให้ เห็นชัดตอนนี้ อ่ะ
สีลงสีใหญ่มันลงเด้อ
เออ
ใหญ่มันลงเด้อปล่อยเสือกไปเรื่อยๆนะก็ได้ปล่อยเสือกขึ้นไปขึ้นไปอีกปล่อยลงปล่อยขึ้นก็ได้
เอาตามนี้ละ
อยู่อยู่อยู่ลมเนาะ
ท้ายรถ เอออยู่แล้ว
อืม
ให้แต่ลบมา
แมนแมนโอ้พี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้อง เอาเล่นโตในจังหน่อยพี่น้องเอา อืมสวยงามพี่น้องสวยงาม อืม โอ้ เอาเอาลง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 
ครับ
ลงลง
เออชักว่าวเนาะ คนชักว่าวเนาะ
โอ
อ่า
้
โอเค
พอทันโอเคเลย
ฮะ
ยังอยู่
ยังบ่
ยังอยู่ยังอยู่ เล่นเล่นปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยเสือกออกไปอีกชุดหนึ่งอีกไปชุดหนึ่ง ปล่อยเสือกออกไปปล่อยเสือกออกไป ปล่อยเล่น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 ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
บ่แล่นนะ
เล่นขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นมาเองมัน บ่แล่น บ่ต้องแล่น
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
เออ
โอ้สวยงามพี่น้องเลย แล่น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  แล่นอีกแล่นอีก โอ้บอกโควิดซักเบาครับพี่น้องครับ อืม โอ้ดีครับ โอ้ โอ้ มันเจ๋งมันคือดังแห้งแท้
ดังแห้งครับลมมันต่ำ
ลมมันตันมาเนี่ย
มันอุ่มลมได้
โอ
อุ่มลมบ่คือ้อุ่มนางเด้อ
ฮะ
อุ่มลมบ่คืออุ่มนาง
โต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 อมนั่งเลยเป็นยังไง
เออกันอุ้มนางหนักแน่กันอุ้มลมเนี่ยเบาเพิ่นเพิ่น
อ๋อให้มันอยู่หันก่อน
ตามแล้วตามแล้วคนน่ะ วันนี้ ได้ผลเยอะ
เออเล่นไม่มีเลยเล่นเล่นเล่นแก้ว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  โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นมวนไหลเอ้าปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยให้สุดเลย ปล่อยไปเลยลงมานี่ลงมานี่เออเดี๋ยวละ โอ้ของแท้อีนี่พี่น้องอีนี่ของแท้อีนี่ครับ สมกับปนมักแมนมาซักเอาอีนี่พี่น้อง โอ้ขากหลายพี่น้องเลย เอา มันดึงมันดึงเอออู้ สนุกบดังสนุกบดังท่าน โอ้ย เอ้ยสวัสดีดังพี่น้องดังแล้ว เออนั่นนะ อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เออให้มันอยู่รอบๆอยู่นี่ก่อน โอ้สวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้ดื่มลมครั้งเลย ปล่อยเสือไปอีกจังน้อยก็ได้ปล่อยเสือไปอีกจังน้อยครับท่านก็ได้ ให้ให้มันอยู่ร่มเลยให้มันอยู่ร่มเลย ปล่อยออกไปเรื่อยๆปล่อยให้มันอยู่ร่มเลยท่าน อืมปล่อยไปเรื่อยๆให้มันอยู่ร่มเลยให้มันอยู่ร่มเลย เออสำนันละสำนันละ อาจจะอยู่ร่มแล้วมั้งสำนัน เออเอาสำนันก่อนเอาสำนันก่อน
จังไดก็เอาละ
โอ้สุดยอดครับ
จังบ่เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเบิ่งแหน่
สุดยอดครับปลาเขียวครับสุดยอดแล้วครับปลาเขียว
จ้าสุดยอดเลยจ้า
เออปลาเขียวมา ขึ้นดีขนาดเลยยังวะ
เออ
สุดยอด
ลูกน้องเด็กๆก็บ่เอิ้นมาเบิ่งเนาะ
โอ้เด็กๆเพิ่นไปทางอื่นยังวะ
เออ
โอ้ดีมากเลยครับสวยงามมาก มื้อนี้ก็มาปล่อยว่าวหน้าปลาเขียวเด้อมื้อนี้นี่ ขึ้นดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้สนุกดังนี้ครับพี่น้อง
ฮะบ่เห็น ไปแล้ว
โอ้ เป็นยังไง เป็นยังไงบ่าวเขวตคือเหงื่อแตกซะเลย
เหงื่อแตกตีแห้งดันบ่ได้ครับซักว่าวแห้งโพด
<laughs> ใส่
ซักจังไดก็บ่ขึ้นเลย
ใส่แห้งหลาย ใส่แห้งหลายพอดพี่เนาะ
ใส่แห้งหลายโพดครับว่าวมันใหญ่
โอ้ <laughs> ว่ามันยังไง โอ้ยกากหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เบิ่งสนุกสนานนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ให้พร ให้พรปีใหม่พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยแล้ว
เอ้ยพี่ใหม่พี่น้องเอ้ยทงศาสตร์มันนี่ซักว่าวน้ำกันให้พี่ให้น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าทุกข์อย่าจนเด้อมีความสุขความเจริญ
เออ เออเอา เออ เออ
ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอฟ ซี ที่เขามา
มีแต่ร่ำรวยๆกันสุขูสุคนถือเลขถือเบอร์กัน
ที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามากด ซับสไครบ์เนาะ
ครับผม
อืมขอให้มีความสุขแม่นบ่
ให้มีความสุขความเจริญเด้อปีใหม่ปีหกห้า
และตลอดไปแม่นบ่บ่าวโควิด
ตลอดไป
ให้ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน
ไหลเงินเงินทองไหลมาเทมาถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ว้าพี่น้องเอ้ย
เออ สุขูสุคน
ครับทุกทุกคนเนาะของเอฟซีที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเนาะ
เออสุขูครับผม ครับผม
เอ อบ่าวโควิดก็ให้พรไปอย่างดีอย่างงามเลยพี่น้องครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
อืม อย่าทันเอาน้องเอาไว้หันก่อนหันเอาไว้ก่อนข้างนึง เออนั่นเอาไว้เอาไว้ก่อนจักสองสามนาที สาวลงเลยสาวลงเลยก็ได้สาวลงเลย ตุ๊บเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ